สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Battle of Humankind กันอีกแล้ว การจารึกประวัติศาสตร์การต่อสู้ของมวลมนุษย์ในวันนี้ เราจะมาพูดกันถึง Battle of Crete นะครับผม เหตุการณ์นี้ได้เกิดขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ซึ่งถือได้ว่าเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่สำคัญมากๆ เพราะว่าเหตุการณ์นี้เองเนี่ยนะครับผมเป็นความสำเร็จของกองทัพเยอรมัน แล้วก็เป็นความล้มเหลวในเวลาเดียวกัน พร้อมกับเป็นการบุกทางอากาศที่โลกนี้เนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะครับ วันนี้แหละเราจะพาทุกคนไปเจาะกันว่าทำไมการต่อสู้นี้ถึงสำคัญ และมันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ของโลกไปเลยไหม วันนี้แหละเราจะมาฟังกันใน Battle of Crete ครับ อย่างแรกเลยเราต้องรู้ก่อนว่าครีตนั้นคืออะไรกันแน่ ครีตนั้นคือเกาะในกรีซนั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นเกาะที่อยู่ด้านล่าง แล้วก็เป็นหนึ่งในเกาะที่ใหญ่มากๆนะครับผมแถมเกาะนี้เองเนี่ยมันทำหน้าที่เป็นเหมือนจุดยุทธศาสตร์ในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน เพราะว่าเกาะเกาะนี้เองเปรียบเสมือนประตูสู่กรีซและอิตาลี และรวมไปถึงประตูสู่แอฟริกาด้วยทำให้เกาะครีตนี่เองเนี่ยเป็นที่หมายตามาตั้งแต่ยุคอดีตแล้วนะครับผมเป็นเกาะที่โคตรจะสำคัญเลย แต่ทีนี้เองเนี่ยนะครับในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 มันเกิดอะไรขึ้น เรียกได้ว่ามันเป็นฐานที่มั่นสุดท้ายของกองกำลังสัมพันธมิตร หลังจากที่พวกเขาต้องล่นถอยออกมาจากกรีซโดยการบุกของเยอรมัน แต่การบุกในครั้งนี้เองเนี่ยนะครับตอนแรกเนี่ยเยอรมันก็จะไม่ได้มาบุกกรีซหรอกนะครับผมเพราะว่าเป้าหมายหลักของเยอรมันเนี่ยมันคือการบุกโซเวียตต่างหาก มันเป็นเพราะว่าพันธมิตรของเยอรมันอย่างอิตาลีเนี่ยบุกกรีซนะครับผมแต่กลายเป็นว่าอิตาลีเนี่ยล้มเหลวแบบสุดๆเลย ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2หลายๆคนก็คงจะพอจะรู้กันแล้วว่าอิตาลีเนี่ยโชว์ผลงานได้อย่างยอดแย่เลยถูกไหมนะครับพ่ายแพ้ในหลากหลายสมรภูมิเป็นอย่างมาก และรวมไปถึงกรีซด้วยนั่นเองจะไปบุกเขาเนี่ยสุดท้ายถูกกรีซนั้นตีบุกกลับมา ซึ่งก็ไม่ได้บุกกลับมาแค่ในดินแดนของตัวเองด้วยซ้ำแต่ยังไล่ตามกองทัพอิตาลีไปถึงอัลเบเนียที่ถูกปกครองโดยอิตาลีอยู่ในตอนนั้น หลังจากนั้นกรีซก็ได้จับมือกับอังกฤษ ซึ่งกลายเป็นว่าอิตาลีเนี่ยถูกโจมตีจากสองฝั่งเลยนะทำให้อิตาลีเองเนี่ยอยู่ในสภาพที่โคตรจะย่ำแย่ ฮิตเลอร์เองเนี่ยก็มองเห็นแล้วว่าถ้าปล่อยไว้อย่างนี้อิตาลีเละแน่นอนนะครับ แล้วมันอาจจะกลายเป็นการลุกลามมากกว่านี้ที่ทำให้เกิดผลที่ใหญ่กว่านี้ตามมาได้ เพราะฉะนั้นกองทัพเยอรมันจะต้องเข้าไปช่วยกองทัพอิตาลี ซึ่งแน่นอนเราก็คงรู้อยู่แล้วว่าในยุคสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยกองทัพเยอรมันโหดขนาดไหนนะครับ และพูดกันมาแบบนี้เนี่ยทุกคนก็คงจะรู้กันอยู่แล้วว่าผลจะออกมาเป็นยังไง แม้ว่าอังกฤษเนี่ยจะส่งกำลังของตัวเองเข้ามาช่วยต่อสู้ในกรีซด้วย แต่สุดท้ายพวกเขาก็ไม่อาจต้านทานพลังอำนาจของเยอรมันได้ เครื่องจักรสงครามของเยอรมันนั้น มันโหดร้ายเกินกว่าที่พวกเขาจะต้านไหว แผ่นดินใหญ่ของกรีซมหานครที่เต็มไปด้วยตำนานและประวัติศาสตร์อันยาวนานได้ล่มสลายและตกอยู่ในมือของเยอรมันภายในช่วงเวลาไม่ถึงเดือนทำให้กองกำลังของกรีซและกองกำลังของอังกฤษต้องล่นถอยออกมาและสถานที่ที่พวกเขาจะไปได้มันก็คือเกาะครีตนี่แหละหลังจากที่กองกำลังของอังกฤษและกองกำลังของกรีซนั้นเดินทางมาถึงเกาะครีตสถานการณ์นั้นก็ยากลำบากตั้งแต่เริ่มต้นเลยพวกเขานั้นขาดแคลนอุปกรณ์เป็นอย่างมากเพราะว่าในการที่จะอพยพมายังเกาะนี้พวกเขาต้องรีบสุดๆทำให้ได้ทิ้งอุปกรณ์ได้ทิ้งยุทโธปกรณ์ต่างๆเอาไว้มากมายจากบันทึกรายงานต่างๆเนี่ยได้บอกเอาไว้ว่าพวกเขาเองขาดแคลนทรัพยากรจนถึงขนาดที่ว่าต้องเอาหมวกเหล็กเนี่ยมาขุดดินเลยนะครับผมแบบว่าขาดพลั่วขาดอุปกรณ์ทุกอย่างใช้หมวกทหารมาขุดดินนะเว้ยในการที่จะสร้างการป้องกันให้กับตัวเองนะครับแต่ก็ไม่ใช่ทุกอย่างจะแย่ไปซะหมดเพราะว่าเกาะครีตเองเนี่ยมันเป็นเกาะกลางทะเลถูกไหมแล้วใครเนี่ยเป็นเจ้าแห่งทะเลในยุคนั้นนั่นก็คือจักรวรรดิอังกฤษนั่นเองนะครับแม้ว่าเยอรมันเองเนี่ยจะสามารถยึดแผ่นดินใหญ่เอาไว้ได้แล้วแต่การจะข้ามน้ำข้ามทะเลมายึดเกาะครีตเนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยอังกฤษเองนะครับผมเตรียมตัวที่จะป้องกันครีตอย่างสุดชีวิตโดยการส่งกองเรือขนาดใหญ่ถึง4กองเรือเข้ามาเพื่อปกป้องน่านน้ำเอาไว้ทำให้การยกพลขึ้นบกของกองทัพเยอรมันมันแทบจะเป็นไปไม่ได้โดย4กองเรือของอังกฤษนั้นประกอบไปด้วย Force A B C D โดย Force A นั้นได้นำโดยพลเรือเอกเฮนรี่ลอริงที่ประจำการไปด้วยเรือหลวงถึง2ลำและเรือประจันบานอีก5ลำโดยกองเรือ Force A เนี่ยมีหน้าที่ในการป้องกันกองเรืออิตาลีถ้าเกิดว่ากองเรืออิตาลีนั้นโผล่มาและเตรียมที่จะบุกเกาะครีตในขณะเดียวกันนี้เองกองกำลัง Force B นำโดยตัวของนาวาเอกเฮนรี่โลรีซึ่งอยู่ใกล้ๆเป็นกองเรือที่เล็กกว่าแต่มีหน้าที่ในการช่วยเหลือ Force A และ Force C ถ้าเกิดมีการปะทะกันขึ้นมาในขณะเดียวกันนี้เองกองกำลัง Force C นั้นมีหน้าที่ในการปกป้องครีตโดยตรงซึ่งกองเรือนี้เองเนี่ยก็เป็นกองเรือที่ใหญ่ไม่ได้ต่างจาก Force A สักเท่าไหร่กองเรือนี้ได้ถูกนำโดยพลเรือเอกเอ็ดเวิร์ดคิงและมีหน้าที่ในการปกป้องบริเวณเฮราคลีออนและบริเวณซีเทียในเกาะครีตแล้วจากนั้น Force D ซึ่งเป็นกองกำลังสุดท้ายที่นำโดยพลเรือเอกเออร์วินเกลนนี่มีหน้าที่ในการปกป้องบริเวณริติมนอนเพื่อปกป้องเกาะครีตอีกที่หนึ่งนะครับผมก็เรียกได้ว่ากันกันแบบหนาสุดๆเลยนั่นเท่ากับว่าไม่ว่าเยอรมันเนี่ยจะหาทางยังไงพวกเขาไม่มีทางที่จะบุกเข้ามาในการยกพลขึ้นบกได้อย่างแน่นอนนะครับกองกำลังในน่านน้ำของอังกฤษเนี่ยราชนาวีอังกฤษนั้นเกรียงไกรเหนือกว่าทุกกองทัพบนโลกใบนี้ในขณะเดียวกันนี้เองณศูนย์บัญชาการของเยอรมันตัวของฮิตเลอร์และกองบัญชาการสูงของเขาอย่าง OKW ก็ได้หารือกันถึงแผนการนี้ว่าพวกเขานั้นจะยึดเกาะครีตดีไหมหลายๆคนก็มีความเห็นว่า เราก็ช่างเกาะครีตมันไปสิเรามาโฟกัสที่การบุกโซเวียตของเราดีกว่าแต่ในขณะเดียวกันนี้เองฮิตเลอร์และอีกหลายๆคนก็มองว่าเกาะครีตนั้นเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญเพราะหากเราปล่อยไว้มันอาจจะทำให้ฝ่ายสัมพันธมิตรใช้เกาะแห่งนี้เป็นฐานที่มั่นและเริ่มส่งเครื่องบินมาโจมตีเราและก่อปัญหาให้กับเราในอนาคตและหนึ่งในความกังวลสำคัญก็คือเกาะครีตเองนั้นมันสามารถส่งเครื่องบินเนี่ยโจมตีไปถึงทุ่งน้ำมันในโรเมเนียได้และหากมีการโจมตี oil field ขึ้นมามันจะทำให้เกิดปัญหากับทรัพยากรด้านน้ำมันและทำให้การบุกโซเวียตนั้นอาจจะเกิดความติดขัดขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นการยึดเกาะครีตถือเป็นสิ่งที่จำเป็นและสุดท้ายฮิตเลอร์นั้นก็ได้ตัดสินใจจะบุกเกาะครีตโดยแผนการของพวกเขาเป็นหนึ่งในปฏิบัติการที่โด่งดังไปทั่วโลกนั่นก็คือ Operation Merkur หรือว่า Operation Mercury นั่นเองทำไมแผนการนี้ถึงเป็นแผนการที่โด่งดังไปทั่วโลกอย่างนั้นหรอเพราะมันคือการบุกที่ใช้การโจมตีทางอากาศเป็นการโจมตีหลักครั้งแรกของโลกโดยแผนการนี้เองก็ได้ถูกเสนอมาโดยนายพลเคิร์ช สตูเดนแห่งกองพลอากาศน้อยที่ 11 และตัวของเขาจะเป็นผู้นำในการบุกครั้งนี้ตัวของเขาเองเป็นทหารอากาศที่มีประวัติอันแสนโชกโชนและเคยเป็นนักบินในสงครามโลกครั้งที่ 1 นอกจากนี้เขายังเป็นผู้ก่อตั้งกองพันพลร่มที่ 1 ของเยอรมันอย่าง Fallschirmjäger Battalion เรามาเจาะไปที่แผนการ Operation Mercury ดีกว่าว่าพวกเขาจะยึดเกาะครีตได้ยังไงการโจมตีในครั้งนี้อย่างที่บอกว่าการยกพลขึ้นบกนั้นเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นทหารส่วนใหญ่จะต้องถูกส่งมาจากฟากฟ้านั่นแปลว่าพวกเขาเองเนี่ยจะต้องทำสิ่งที่ไม่มีใครเคยทำมาก่อนและการบุกในครั้งนี้เองเนี่ยนะครับมีเป้าหมายหลักก็คือการยึดบริเวณมาริเม่ให้จงได้เพราะว่าบริเวณนั้นเนี่ยมันคือสนามบินนั่นเองครับและถ้ายึดได้เนี่ยแปลว่าการส่งกำลังเสริมและการ resupply การส่งอาวุธต่างๆยุทโธปกรณ์เข้ามาช่วยเหลือมันก็จะทำได้ง่ายมากๆและทำให้ขั้นตอนที่เหลือเนี่ยทำได้ไม่ยากเลยนอกจากนี้ก็ยังมีเป้าหมายอื่นๆอย่างเฮราคิออนหรือว่าริทึมนอนและรวมไปถึงอ่าวเรือสำคัญอย่างซูดาเบย์เพื่อที่จะใช้จุดยุทธศาสตร์เหล่านี้เป็นปากทางที่จะทำให้การบุกเข้ามาเพิ่มเติมของกำลังเสริมเนี่ยทำได้ง่ายแล้วจากนั้นก็จะเริ่มการยึดเกาะทั้งเกาะและเปลี่ยนเกาะนี้ให้กลายเป็นฐานที่มั่นของกองทัพเยอรมันและฝ่ายอักษะในการบุกครั้งนี้เยอรมันได้เตรียมทหารเอาไว้ประมาณ 15,000 คนพร้อมกับกองเรือสนับสนุนอีกมากมายและรวมไปถึงกองทัพอากาศที่คอยสนับสนุนทางอากาศอีกด้วยนอกจากการบุกทางอากาศจำนวน 15,000 คนแล้วยังมีกองกำลังเสริมอีกประมาณ 7,000 คนที่จะเดินทางมาผ่านทางทะเลการบุกนั้นได้กระจายกันออกไปตามแผนการที่ตั้งออกมาอย่างละเอียดมากๆโดยกลุ่มเวสหรือว่ากลุ่มตะวันตกจะใช้หน่วย Airborne Assault Regiment ที่เป็นหน่วยระดับ Elite ของเยอรมันในการเข้ายึดมาริเม่ นำโดยนายพลออยเกนในขณะเดียวกันนี้เองกลุ่ม West หรือว่ากลุ่มตะวันออกจะนำโดยตัวของพันเอกบรูโน่ที่จะนำกองกำลัง Fallschirmjäger ที่ 1 เข้าบุกโจมตีและกลุ่ม Center นั้นจะใช้กองทัพจากกองทัพอากาศที่ 7 เข้าจู่โจมทั้งหมดนอกจากนั้นการสนับสนุนทางอากาศก็ยังมีกองกำลังของเครื่องบินนั้นเตรียมฝูงบินเอาไว้เกือบ500ลำในการที่จะคอยช่วยเหลือระหว่างปฏิบัติการในคราวนี้แต่ในขณะเดียวกันนี้เองที่เยอรมันกำลังเตรียมแผนการอย่างดีและเตรียมที่จะบุกเพื่อทำเซอร์ไพรส์ให้กับโลกได้เห็นว่าการใช้กองกำลังพลร่มในการบุกครั้งนี้จะสร้างความแตกต่างและเป็นการบุกที่ฝ่ายสัมพันธมิตรคาดไม่ถึงแต่ทุกอย่างมันกลับไม่เป็นแบบนั้นนะครับเพราะทางอังกฤษเองเนี่ยได้มีอาวุธลับที่แสนสำคัญอยู่นั่นก็คือ Enigma Machine เครื่องมือที่ใช้เจาะการสื่อสารลับของทางเยอรมันนั่นเอง Ultra Program ของอังกฤษถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเรามีเกร็ดความรู้มาเล่าให้ทุกคนฟังกันด้วยนะครับที่เราต้องเรียกว่า Ultra Program เนี่ยนะครับผมหรือว่าความลับสุดยอด Ultra Secret เลยอะจริงๆแล้วเนี่ยที่ต้องเรียกกันว่า Ultra เนี่ยนะครับผมมันเป็นเพราะว่าโดยปกติแล้วเวลาเรามีความลับสุดยอดเนี่ยเราจะเรียกกันว่า Top Secret แต่ในช่วงสงครามเองเนี่ยข้อมูลลับของศัตรูถือได้ว่าเป็นข้อมูลที่สำคัญยิ่งกว่า Top Secret อีกเขาก็เลยต้องเรียกว่า Ultra ครับที่แบบว่าสูงยิ่งไปกว่า Top อีกเป็น Ultra Secret เลยเป็นแบบความลับที่โคตรแห่งโคตรแห่งโคตรลับเลยจะปล่อยให้รั่วไหลออกไปที่ไหนไม่ได้และตรงนี้เองเนี่ยจะข้อมูลที่อังกฤษได้แกะถอดรหัสมาจากทางฝั่งเยอรมันก็ทำให้อังกฤษได้รู้ถึงปฏิบัติการ Operation Mercury ทุกอย่างราวกับว่าอังกฤษเนี่ยอยู่ในห้องบัญชาการด้วยเลยทำให้การโจมตีด้วยฝูงพลร่มของเยอรมันนี้นั้นไม่ได้เป็นเซอร์ไพรส์ต่อฝั่งอังกฤษอีกต่อไปแล้วแต่ทางนี้ทางนั้นมันก็ยังไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่ดีเพราะว่าการจะเตรียมการป้องกันเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าทรัพยากรต่างๆยุทโธปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันขาดแคลนมากสำหรับฝ่ายสัมพันธมิตรนะครับและการเตรียมการที่จะป้องกันการโจมตีทางอากาศเนี่ยมันต้องเริ่มใหม่ตั้งแต่ศูนย์เลยเพราะว่าการเตรียมการป้องกันที่เตรียมป้องกันไว้อยู่แล้วมันคือการป้องกันการยกพลขึ้นบกแต่ทางนี้ทางนั้นเองรู้ก่อนนะก็ดีกว่าไม่รู้เลยถูกไหมอย่างน้อยเนี่ยการเตรียมการป้องกันก็สามารถทำได้ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ 100% และในวันบุกโจมตีกองกำลังฝ่ายสัมพันธมิตรก็สามารถต่อสู้ได้อย่างห้าวหาญและกุมความได้เปรียบเอาไว้เป็นอย่างมากเพราะเมื่อรู้ก่อนเนี่ยการจะต่อสู้กับทหารพลร่มมันไม่ใช่เรื่องยากเลยมันไม่ได้มาจู่ๆปุ๊บเปิดหน้าต่างมาโอ้โหทหารพลร่มตกมาเต็มไปหมดจะสู้ยังไงดีเหรอวะเนี่ยอันเนี้ยเตรียมปืนเตรียมอะไรไว้หมดแล้วนะครับแล้วทหารพลร่มเองเนี่ยตราบใดที่ลอยอยู่บนอากาศก็เป็นเหมือนแค่เป้านิ่งบนอากาศที่รอให้ยิงถูกไหมมันทำอะไรไม่ได้เลยบนอากาศเนี่ยอาวุธก็แทบจะไม่มีเลยอาจจะมีแค่ปืนพกหรืออาจจะมีแค่มีดด้วยซ้ำไปการทิ้งอาวุธมาเนี่ยเวลา drop พลร่มลงมามันไม่ได้ทิ้งอาวุธมาด้วยเลยพลร่มเองจะติดอาวุธมาด้วยเพียงเล็กน้อยเท่านั้นและมีการทิ้งอาวุธมาอีกทีซึ่งทำให้ทหารพลร่มเนี่ยต้องวิ่งไปเอาอาวุธอีกทีหนึ่งนะครับนั่นทำให้การต่อสู้ของทหารพลร่มเยอรมันหน่วย Fallschirmjäger เนี่ยทำได้อย่างยากลำบากมากๆและถูกยิงตายเป็นจำนวนมากทั้งที่พวกเขาเนี่ยยังไม่ได้ตกลงมาถึงพื้นเลยด้วยซ้ำนอกจากนั้นเองในบางกรณีเนี่ย โดดลงมาแล้วล่มติดอย่างเงี้ยก็ถูกโจมตีได้อย่างง่ายดายและประชาชนในเกาะครีตก็อยู่ฝ่ายเดียวกับฝ่ายสัมพันธมิตรและเข้ามาร่วมในการต่อสู้ครั้งนี้ด้วยหลายๆคนเรียกเหตุการณ์นี้ว่าเป็นสุสานแห่งพลล่มเยอรมันเลยกองทัพพลล่มเยอรมันเนี่ยแทบจะแตกพ่ายกันไปหมดและผู้ที่ได้เครดิตสำคัญจากการโจมตีในครั้งนี้ก็คงจะเป็นกองทหารของนิวซีแลนด์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยสุดท้ายแล้วนะครับผมการต่อสู้ที่ดำเนินมาตลอดทั้งวันแม้ว่าเยอรมันเองเนี่ยจะไม่สามารถบรรลุทุกเป้าหมายได้แต่สุดท้ายพวกเขาเนี่ยก็สามารถตั้งฐานที่มั่นขึ้นมาในบริเวณมาริเม่ได้และต่อจากนั้นพวกเขาก็สู้ไล่มาเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่ากองกำลังฝ่ายสัมพันธมิตรเนี่ยขาดอาวุธที่มีประสิทธิภาพและรวมไปถึงขาดแคลนกระสุนทำให้สุดท้ายเยอรมันเนี่ยก็สามารถไล่ต้อนออกมาได้เรื่อยๆเมื่อยึดมาริเม่ได้แล้วมันก็เข้าทางเยอรมันแล้วเลยครับถึงแม้ว่าพวกเขาจะต้องสูญเสียกองกำลังทหารเป็นจำนวนมากแต่สุดท้ายเนี่ยอย่างน้อยก็ยึดมาได้และสามารถนำกำลังเสริมนำยุทโธปกรณ์มาเพิ่มผ่านสนามบินมาริเม่ได้และทำให้การบุกเกาะครีตนั้นเป็นไปได้อย่างราบรื่นกองพันที่ 20 และกองพันที่ 28 ของนิวซีแลนด์พยายามจะตีโต้กลับมาแต่สุดท้ายพวกเขาก็ไม่สามารถสู้กับกองทัพของเยอรมันได้ทำให้พวกเขาเนี่ยต้องล่นถอยหนีออกมาเรื่อยๆและในวันที่ 27 พฤษภาเยอรมันก็สามารถยึดถนนหลักเอาไว้ได้และจากนั้นพวกเขาก็ได้ดำเนินการบุกต่อจนสามารถยึดอ่าวซูดาได้สำเร็จเมื่อสูญเสียจุดยุทธศาสตร์สำคัญไปหลายจุดเหล่าสัมพันธมิตรรู้แล้วว่ายังไงพวกเขาก็ไม่มีทางที่จะป้องกันเกาะครีตเอาไว้ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำในตอนนี้คือการถอนทัพอย่างเต็มอัตราและรักษาชีวิตทหารเอาไว้ให้ได้มากที่สุดโดยพวกเขาได้เดินทางมาที่อ่าวทางใต้ที่เรือของอังกฤษนั้นจะมารอรับพวกเขาและจะพาทหารของเหล่าสัมพันธมิตรเดินทางไปยังอียิปต์แต่การหนีมาเนี่ยก็ทำได้อย่างยากลำบากมากๆนะครับ โดยพวกเขาเนี่ยต้องหนีมาตอนกลางคืนเท่านั้น เพราะหากหนีตอนกลางวันเนี่ยอาจจะถูกระเบิดทิ้งจนตายไปก่อนได้ ในการหนีครั้งนี้ถือได้ว่าเป็นการหนีที่ทรหดเป็นอย่างมาก แล้วก็ได้มีวีรกรรมของกองทัพออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ได้เกิดขึ้น กองพลที่ 5 และกองพลที่ 19 ได้ยืนหยัดที่จะต่อสู้ ในขณะที่ปล่อยให้คนอื่นเนี่ยหนีไป โดยพวกเขานั้นจะรั้งกองทัพเยอรมันเอาไว้ให้ได้นานที่สุด เพื่อซื้อเวลาอันแสนมีค่า ให้กับเหล่าทหารสัมพันธมิตรได้หนีออกไปจากเกาะนี้ได้โดยสวัสดิภาพ แม้ว่าพวกเขานั้นจะแทบจะไม่เหลืออาวุธแล้ว แทบจะไม่เหลือกระสุนจะยิงแล้ว แต่พวกเขาก็ยังยืนหยัดต่อสู้ ไม่มีกระสุนใช่ไหม งั้นพวกเราก็พุ่งชนด้วยดาบปลายปืนนี่แหละ การเข้าชาร์จในครั้งนั้นได้กลายเป็นตำนานและรู้จักกันในนาม การต่อสู้แห่งถนนหมายเลข 42 ซึ่งถึงแม้ว่าสุดท้ายพวกเขาจะไม่สามารถหยุดกองทัพเยอรมันได้ แต่มันก็ได้ยื้อเวลาเอาไว้ให้นานพอทำให้กองทัพจำนวนมากมายมหาศาลของฝ่ายสัมพันธมิตร ได้เดินทางออกจากเกาะครีตได้สำเร็จ กองกำลังของนิวซีแลนด์พยายามจะต้านกองทัพเยอรมันให้ได้นานที่สุด แต่สุดท้ายพวกเขาก็ต้องร่นถอยร่นถอยออกมาเรื่อยๆ จนสุดท้ายพวกเขานั้นก็ต้องมาชนกับหาดแล้ว ในวันที่ 1 มิถุนากองทัพเยอรมันได้เดินทางมาถึงหาด และได้พบกับทหารฝ่ายสัมพันธมิตรประมาณ 5,000 คนที่ยังหลงเหลืออยู่ ส่วนที่เหลือนั้นสามารถหนีออกไปได้หมดแล้ว ต่อจากนั้นเกาะครีตก็ได้ยอมแพ้ และได้ตกอยู่ภายใต้การปกครองของเยอรมัน แต่เยอรมันเองเนี่ยก็ไม่ได้ราบรื่นกับการปกครองเกาะนี้สักเท่าไหร่ เพราะเยอรมันจะต้องเจอกับการต่อต้านของผู้คนในเกาะแห่งนี้อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ประชาชนชาวครีตนั้นด้วยแรงใจที่ต้องการที่จะต่อต้านและต้องการที่จะขับไล่ผู้ปกครองจากแดนไกลออกไปเนี่ยได้ต่อต้านอย่างห้าวหาญซึ่งก็ทำให้เกิดเหตุการณ์น่าสลดอยู่หลายเหตุการณ์ในเกาะแห่งนี้การต่อต้านของประชาชนก็ได้ถูกสวนกลับมาด้วยความรุนแรงของกองทัพเยอรมันที่ได้มีการเข่นฆ่าประชาชนและได้มีการสร้างอาชญากรรมเอาไว้มากมายหลายอย่างที่ณวันนี้เองเนี่ยประวัติศาสตร์ก็ยังไม่สามารถจดจำเหตุการณ์อันแสนเลวร้ายในเกาะแห่งนั้นได้ทุกเหตุการณ์แต่ตำนานความห้าวหาญของชาวครีตเองเนี่ยก็ถูกเล่าขานมาจนปัจจุบันมีชาวบ้านต้องไปเอาปืนจากพิพิธภัณฑ์มาเพื่อเอามายิงกับทหารเยอรมันนะคิดดูดิว่าใจมันสู้ขนาดไหนสุดท้ายแล้วแม้ว่าเยอรมันจะสามารถกุมชัยชนะเหนือเกาะครีตมาได้แต่พวกเขานั้นก็เสียทหารไปมากกว่า 6,000 คนเสียเครื่องบินไปมากกว่า 300 ลำและผลในคราวนี้ฮิตเลอร์ก็ได้สามารถสรุปได้เลยว่ากองทัพเยอรมันจะไม่ใช้กองพลล่มในการบุกเป็นเป้าหมายสำคัญอีกต่อไปแล้วนี่ถือได้ว่าเป็นความสำเร็จที่แลกมาด้วยราคาที่แพงเป็นอย่างมากกองพลร่มของเยอรมันแทบจะถูกล้างหายไปทั้งกองพลและนี่ก็คือการต่อสู้สมรภูมิแห่งเกาะครีตนั่นเองนะครับท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างและหากท่านผู้ชมเนี่ยมีข้อมูลตรงไหนอยากจะเสริมหรือเราพูดผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยคลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อเป็นข้อมูลความรู้ให้กับทุกคนได้มาเรียนรู้กันนะครับไม่ได้มีเจตนาจะมาสร้างความยุยงความเกลียดชังหรือว่าจะมายุยงส่งเสริมให้เกิดสงครามแต่อย่างใดเพียงแค่อยากจะมาเล่าประวัติศาสตร์ให้ทุกคนได้รู้เท่านั้นและนี่ก็คือการจารึกประวัติศาสตร์ของ Battle of Humankind ในวันนี้หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับซึ่งหากทุกคนเนี่ยอยากสนับสนุนช่องเราก็ทำได้ง่ายนิดเดียวเพียงแค่กดไลค์กด Subscribe หรือว่าเข้ามาคอมเมนต์นะครับผมก็จะเป็นการช่วยช่องเรานะครับให้อัลกอริทึมของ YouTube เนี่ยดันคลิปเราเพิ่มขึ้นไปเพิ่มขึ้นไปให้มีคนมาดูเยอะขึ้นเลยถ้าผิดพลาดประการใดอยากให้ปรับปรุงตรงไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกมาด้วยนะบ๊ายบายครับสวัสดีครับ